ไก่ผัดตะไคร้ หอมเครื่องแกง หอมตะไคร้มากๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ รับรองว่าต้องตักข้าวเพิ่มหลายจานแน่ๆ ความอร่อยที่ต้องลองนะคะ เราใช้ไก่ส่วนสะโพกค่ะ ลอกเอาหนังออกแบบนี้ค่ะ หนังเขาจะมันเยอะไปหน่อย แม่บ้านไม่เอานะคะ ข่าค่ะ สามแว่น แล้วก็ตะไคร้ ตะไคร้ซอยห้าต้นค่ะ เราจะตำเครื่องแกงนะคะ ใส่พริกไทยลงไปครึ่งช้อนชา ตำให้ละเอียดค่ะ ตามด้วยรากผักชีค่ะ พริกแห้งเม็ดเล็ก เกลือป่นค่ะ ตำค่ะ ตำให้ละเอียดค่ะ เสร็จแล้วแบ่งตะไคร้ซอยเป็นสองส่วนค่ะ ใส่ตำหนึ่งส่วน นำเก็บไว้หนึ่งส่วนค่ะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ พอละเอียดดีแล้ว แม่บ้านจะใส่พริกแดงจินดาสี่เม็ดนะคะ กระเทียมจีนครึ่งหัว จะได้แซ่บๆนะคะ ตำให้ละเอียดดีค่ะ ได้ละเอียดประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ค่ะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันเล็กน้อย ใส่เครื่องแกงที่เราโขลกไว้ลงไป ผัดให้หอมดีค่ะ ถ้าข้างๆบ้านมีคนจาม แสดงว่าอร่อยแน่นอนค่ะ หอมดีแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดให้ไก่สุกดี รวนๆ ได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะเติมน้ำ น้ำล้างครกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปิดฝาค่ะ ต้มให้ไก่สุกสักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ไก่เขาสุกดีประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสค่ะ ด้วยน้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาลทราย เพิ่มสีสวยด้วยซีอิ๊วดำนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย สีสวยขึ้นมาเลยค่ะ ชิมรสดูค่ะ ได้ที่แล้วเราก็ใส่ตะไคร้ซอย ใบมะกรูดฉีก อืม กลืนน้ำลายเลยนะคะ กลิ่นหอมฟุ้งเลยค่ะ ไก่ผัดตะไคร้นี่เขาจะหอมเครื่องแกงมากๆค่ะ ทานเพลินเลยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ อืม น่ากินสุดๆเลยค่ะ ถ้าเป็นไก่บ้านก็น่าจะอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ไก่ธรรมดาก็จะนุ่ม ทานกับข้าวสวยร้อนๆ พริกน้ำปลาสักถ้วยหนึ่ง เท่านี้ก็แซ่บแล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ อืม น่ากินสุดๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ